โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up เต้ ทุกท่านแล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาวสมาชิก ห้า Signal ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิววิธีการเติมเงินวิธีการเติมเงินเพื่อที่จะฝากไปทำกำไรนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมลองอทดสอบในการเติมเงินว่ามันเป็นระบบออโต้จริงไหมนะครับก็ผมก็ลองฝากไปประมาณ สามพัน บาทเนาะผมก็โอนไปประมาณ สามพันหนึ่งร้อย เอ้ย สามพันหนึ่ง บาท สิบหก สตางค์นะครับมันเหมือนกับเป็นจุดทศนิยมเพื่อที่จะเขาเนี่ยสร้างให้มาเพื่อเป็นระบบ เติมอัตโนมัตินะครับโอเคมาดูนะครับ อนาคตก็อาจจะมีการ ถอนเงินแบบอัตโนมัตินะผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะโอเคเนาะเพราะว่าระบบพวกนี้มันมันต้องมีระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับโอเค ก็ให้เวลาเขาในการที่จะพัฒนาเว็บไซต์ต่อไปนะครับอ่ะมาดูครับใครที่จะฝากเงินไปที่คำว่าฝากเงินครับ ปึ๊บ นะครับนี่เขาให้โอนไปที่เลขบัญชีนี้นะครับก็บอกว่าเนื่องจากปึ๊บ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 ถ้าถ้าเงินไม่เข้านะครับ ให้เอสไปรายนี้นะครับถ้าคุณไม่จำเป็นต้องแนบสลิปเลยคือเขาจะมีระบบยืนยันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับทีนี้คุณจะฝากเท่าไหร่ครับอันนี้ผมจะฝาก หนึ่งหมื่นสองพัน นะ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยสิบร้อยพัน หมื่นนี่แบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการโอนเงินนะครับโอนเงินก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ให้เราคลิกคำว่าฝากเงินก่อนคำว่าโอนเงินนะครับไปที่คำว่าฝากเงินครับเราจะเราจะกรอกเท่าไหร่ก็ได้มันจะคำนวณมาให้เราเลยเขาบอกว่าฝากขั้นต่ำอ่าตัวเลขการฝากเช่นหนึ่งร้อยก็คือน่าจะหนึ่งร้อยบาทเนาะประมาณนี้น่าจะฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยอ่าก็คือว่าเว็บตัวนี้เนี่ยสามารถฝากเท่าไหร่ก็ได้คุณฝากเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ามันจะนับจำนวนวันที่คุณเติมสมมติว่าคุณเติมวันเนี้ย คุณเติมวันเนี้ยมันจะไม่นับเป็นวันนะเขาจะนับเป็นเรื่องของการเติมสมมติคุณเติมไปสามร้อยมันก็จะนับไปอีกสี่สิบห้าวันคุณถึงจะถอนตัวที่เป็นเงินทุนได้นะครับโอเคเนาะอืมก็คลิกคำว่าฝากเงินเลยครับ อ่ามันจะขึ้นมาให้เรานะครับว่ายอดฝากกล่องของเราก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันจุดเก้าสิบหก สตางค์นะอ่าประมาณนี้ก็คือให้เราดูบัญชีผู้รับ เฮ้ยเดี๋ยวนะนะ ใช่ไหมวะผมเติมยังไงวะเมื่อกี้ อ๋อนี่นะครับนี่ให้เราโอนตามธนาคารนี้นะครับเป็นธนาคารกสิกรอ่ะโอเคผมจะเข้า F ก่อนนะครับโอนเงินนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเป็นธนาคารกสิกรนะครับไหนกสิกรอยู่ไหนนี่นะครับก็ให้เราเลือกเป็นอ่าหนึ่งหมื่นสองพันนะครับสองพัน จุดเอ้ยมันไม่ให้ใส่จุดหรอทุกคน จุดอยู่ไหนวะ เขาใส่จุดตรงไหนวะทุกคน เอ้ยไม่ใช่อันนี้เลขบัญชีครับ <laughs> เลขบัญชีครับศูนย์เจ็ดนะครับ สี่สาม สี่สามเก้าหกเก้าหก สองสอง เก้าหก สองสองหกห้านะครับ ก็จำนวนเงินก็คือหนึ่งหมื่นสองพัน อ่าจุดเท่าไหร่นะ เก้าสิบหกสตางค์นะครับเออมันจะเอาเงินอัตโนมัติทีนี้บันทึกช่วยจำนะครับให้เราบันทึกไว้ว่าเราลงทุนอันไหนนะครับเราทำอะไรเติมเงินนะครับเติม ห้า signal นะครับ S I G อ่าประมาณนี้นะครับก็ตรวจสอบข้อมูลครับปุ๊บ อ่าโอเคคุณอ่าไปที่อ่าบุญบุญยกรนะครับบุญยกรโอเคทีนี้ถูกต้องก็ให้เราคลิกคำว่าอ่ายืนยันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสลิปเราไม่จำเป็นต้องใช้นะเรามาใช้ตรงนี้ครับอ่ามาเช็คตรงอ่าในในสลิปของเรานะครับมันจะขึ้นว่าอ่า ยี่สิบสามนาฬิกานะครับยี่สิบสามนาฬิกา จุด ศูนย์หกนะครับอันนี้ก็คือเวลาของใครของมันนะคุณมาก๊อปของผมไปคุณก็ไม่ไม่โดนอนุมัติอาจจะโดนแบนด้วยนะครับอย่าหาทำเด้อเอาสลิปของคนอื่นเนี่ยไปแนบเป็นของตัวเองนะครับ
Okay.
อ่าโอเคทีนี้ ให้เราเลือกเป็นวันที่เราเติมเงินเข้าไปวันที่ยี่สิบห้ากันยามันจะขึ้นแบบนี้นะ ยี่สิบห้า ศูนย์เก้า สองศูนย์สองศูนย์นะครับก็กดคำว่ายืนยันการชำระเงินแค่นี้เองเสร็จสิ้นนะครับก็รอตรวจสอบนะเออก็รอตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับถ้าเราไม่รอนะครับเราไปรอตรงนี้นะครับไปรอตรงหน้ากระเป๋าสตางค์นะครับรอตรงกระเป๋าสตางค์เนาะรอตรงกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ครับตรงคำว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ยเราไปรอตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเรามารอตรงนี้ก็อาจจะเสียเวลานะครับไปรอตรงกระเป๋าสตางค์เราจะได้รู้เลยนะครับ ฮะ เข้าเลยครับทุกคนนี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับสุดยอดมากเป็นระบบเติมเงินที่แบบอัตโนมัติแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่า ผมว่าเรื่องการถอนเงินยังไม่อัตโนมัติเนาะก็รอให้ทางระบบเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอ่า